จากกรณีข่าวของแม่น้องใบบุญค่ะที่ต้องบอกว่าตอนนี้ส่งผลกระทบไปถึงลูกๆแล้วนะคะหลวงพ่อก็มีการเรียกคุยค่ะเพราะว่ามันอาจจะกระทบไปถึงวัดเลยนะคะสามเณรฟอร์ดอาจจะต้องสึกหรือย้ายวัดด้วยเหมือนกันค่ะจากกรณีข่าวแม่น้องใบบุญนะคะกับประเด็นการเปิดรับบริจาคล่าสุดผู้สื่อข่าวไทยนิวค่ะโทรไปสอบถามแม่นิดเลยนะคะบอกว่าแม่นิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยสามเณรใบบุญแล้วก็สามเณรฟอร์ดเนี่ยคือมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่หลังจากที่สังคมออกมาเตือนนะคะบอกว่าแม่หยุดเอาลูกมาหากินแล้วก็เลิกรับบริจาคเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะโดยจริงๆอ่ะแม่นิดก็บอกว่าหลวงพ่อก็โทรมานะให้เข้ามาพูดคุยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องนี้แล้วสามเณรฟอร์ดที่บวชเรียนอยู่วัดแห่งนี้อาจจะต้องมีการสึกนะหรือย้ายวัดนะซึ่งแม่นิดบอกว่าจริงๆแล้วนะคะคือพี่หนุ่มกรรชัยเองเนี่ยก็โทรศัพท์มาหารวมถึงแนะนำแม่นิดเหมือนกันบอกว่าแม่นิดควรหยุดได้แล้วเถอะ แบบนี้มันไม่ไหวแล้วนะไม่หยุดไม่ได้แล้วตัวเองก็ตกใจพี่หนุ่มเนี่ยถึงขั้นโทรมาเตือนเลยส่วนผลกระทบที่เกิดขึ้นก็คือทางวัดที่สามเณรฟอร์ดพี่ชายของสามเณรใบบุญเนี่ยบวชเรียนอยู่หลวงพ่อก็มีการโทรมาให้เข้ามาพูดคุยว่ามันเกิดอะไรขึ้นโดยทางด้านของสามเณรฟอร์ดอาจจะต้องมีการสึกหรือย้ายวัดเพราะว่าข่าวนี้เนี่ยมันส่งผลกระทบกับทางวัดเลยนะคะแม่นิดก็เลยบอกว่าโอเคงั้นหลังจากนี้จะยุติการลงคลิปที่เกี่ยวข้องกับลูกจะลงเฉพาะที่น่ารักน่ารักแล้วไอ้พวกที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจหรือคำสอนอะไรแบบนี้จะไม่ลงในโซเชียลแล้วตัวเองเนี่ยก็คือไม่เคยเปิดรับบริจาคหรอกแต่เพียงแค่ว่ารู้สึกว่าถ้าคนอยากบริจาคเนี่ยใครอยากจะมาร่วมบุญเนี่ยงั้นเอางี้ดีไหมเปลี่ยนเป็นซื้อสบู่แทนแล้วกันส่วนสถานปฏิบัติธรรมเนี่ยเมื่อก่อนมีการบริจาคให้ร่วมซื้อที่ดินถมที่อะไรอย่างนี้นะคะแล้วเบื้องต้นเนี่ยเงินส่วนนั้นได้บริจาคไปกับวัดอื่นไปที่เรียบร้อยแล้วปัจจุบันไม่มีการรับบริจาคแล้วก็แม่เองยอมรับว่าแม่เนี่ยคิดสั้นเกินไปคิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยถูกต้องเสมอไม่รับเงินนี่แม่ไม่รับเงินนะแต่ว่าให้ซื้อสบู่แทนแล้วกันนะคะคือการคิดเห็นแบบแม่บอกว่าก็เห็นแก่ตัวแหละแล้วก็น้อมรับกระแสสังคมเตรียมที่จะหยุดขายสบู่นะคะก็ทำแค่ธุรกิจส่วนตัวเท่านั้นจากนี้แม่เองบอกว่าจะปรับปรุงแล้วก็ยอมรับว่าเงินทำบุญเนี่ยมีการโอนเข้าบัญชีของตัวเองจริงๆอย่างเช่นมีคนอยากทำบุญกับน้องซื้อสังฆทานตัวเองก็เป็นคนไปซื้อไปจัดให้อะไรอย่างนี้นะคะเอาเงินมาแล้วไปซื้อไปจัดให้ตามจริงแล้วย้ำว่าสถานปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่รับบริจาคมี FC ก็ทักมาเตือนเรื่องนี้เหมือนกันพร้อมให้ทุกหน่วยงานตรวจสอบได้เลยยืนยันว่าตัวเองเนี่ยเสียภาษีแบบถูกต้องกรมสรรพากรเองอะไรอย่างเงี้ยก็จะมาตรวจสอบก็ได้สุดท้ายแม่เนี่ยอยากจะออกมาขอโทษสังคมที่ทำให้หลายๆคนไม่สบายใจแล้วแม่เองก็คิดน้อยเกินไปไม่ควรจะทำแบบนี้แล้วแม่แค่รู้สึกว่ามองในมุมที่เอ้ยบางคนเขาอยากบริจาคจริงๆอ่ะแม่ก็อยากจะให้เป็นสิ่งของกลับไปนะคะไม่อยากให้เขาเนี่ยเอาเงินไปลงแบบเปล่าๆอะไรแบบนี้นะคะแค่สร้างปฏิบัติธรรมแต่แม่รู้สึกว่า อันนี้คือในมุมของแม่เนาะก็อยากให้เห็นใจแกเหมือนกัน แม่บอกว่าเนี่ยในเมื่อเงินมามันก็ต้องมีของไปอะไรแบบนี้นะคะ แม่ก็เลยเอาสินค้าเนี่ยให้แทน แม่รู้สึกว่าไม่อยากให้เอาเงินของใครมาฟรีๆอ่ะความรู้สึกแบบนี้นะคะ แล้วก็อยากจะกราบขอโทษจากนี้เนี่ยจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ